อาทิตย์ขออภัยวันอังคารผมชอบสับสนเรื่องวันอยู่เรื่อยเลยนะครับคนวันอังคาร ในรอบสัปดาห์นี้การงานนะครับอยู่ๆก็ยังไงอยู่ๆก็ได้รับมอบหมายงานสำคัญเข้ามากระทันหันตั้งหลักตั้งตัวถ้าไม่ทัน นะครับคนวันอังคารงานเกี่ยวกับงาน ข้าราชการงานรับเหมาก่อสร้างงานวิศวกรงานโครงสร้างต่างๆไปได้ดีนะครับตำรวจทหารก็ไปได้นะครับ คนวันอังคารในรอบสัปดาห์นี้นะ ถ้าท่านผู้ชายที่ยังโสดนะฮะจะได้พบแม่ม่ายนะครับ สำหรับผู้หญิงที่ยังเป็นม่ายนะครับจะมีคนมากินข้าวด้วยนัดเดทออกเที่ยวพอได้ไม่เป็นไร นะครับ สัปดาห์นี้คนวันอังคาร ที่เป็นผู้ชาย จะเด่นเรื่องงานเป็นอย่างมากนะครับ คนวันอังคารที่มีคดีความนะฮะบางทีคดีแพ่งจะมาถึงบ้านหมายศาลจะมาโดยไม่รู้ตัวนะครับ แต่ไม่เป็นไรเคลียร์กันได้คุยกันได้เลขถูกโฉลกเลข1 9 9 1มีแถมอีกตัวหนึ่งคนวันอังคาร14นะ91นี่ก็สวยนะฮะคนวันอังคารนะครับ